สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อาเกศช่อง Agate Play จะชวนมาเรียนรู้สถาปัตยกรรมเด่นของโลกกันนะคะ เด็กๆรู้จักที่ไหนกันบ้างเอ่ย พีระมิดของชาวมายา เทพีเสรีภาพ ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ โรงแรมเจ็ดดาวที่ดูไบ ตึกเอมไพร์สเตท หอเอนเมืองปิซ่า ลอนดอนบริดจ์ สนามกีฬาโคลอสเซียม หอนาฬิกาอลิซาเบธทาวเวอร์ ทัชมาฮาล กังหันลมที่เนเธอร์แลนด์นะคะ อ่า มาดูกันเลย คาราเวลโฮเทล โรงแรมคาราเวล หรือเบิร์จ อัล อาหรับ โรงแรมเบิร์จ อัล อัล อาหรับนะคะ อยู่ที่ ดูไบ สาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ตะวันออกกลางนะคะ เป็นโรงแรมที่หรูหรามากที่สุด เป็นโรงแรมเจ็ดดาว ทัชมาฮาล ประเทศอินเดีย เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเดลี สองร้อย กิโลเมตรนะคะ อยู่ทางขวาของแม่น้ำยูนา ที่แคว้นอุตตรประเทศ เมืองอักรา ทัชมาฮาล อันนี้คือธงชาติ ธงชาติอังกฤษนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของกรุงลอนดอน สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก อยู่ทางเหนือของกรุงลอนดอน ลอนดอนทาวเวอร์บริดจ์ ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ โคลอสเซียมนะคะ สร้างขึ้นในสมัยโรมันของชาวมายานะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองของชาวมายา เทพีเสรีภาพตั้งอยู่ที่กรุงนิวยอร์กนะคะ หอเอนเมืองปิซ่านะคะ อยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะ กังหันลมฮอลแลนด์ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ หอคอยอลิซาเบธ อลิซาเบธทาวเวอร์นะคะ เป็นหอระฆังที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอังกฤษ ตึก เอมไพร์สเตท นะคะ อยู่เป็นตึกระฟ้าที่มีความสูง หนึ่งร้อยสอง ชั้น